โครงการพัฒนารถถังหลัก M แปดสิบสี่ ของสหพันธ์สาธารณรัฐสังคมนิยมยูโกสลาเวีย คือภาพสะท้อนที่สมบูรณ์แบบของสโลแกนประจำชาติ ภราดรภาพและความสามัคคี โครงการนี้เป็นการหลอมรวมศักยภาพทางเศรษฐกิจอุตสาหกรรมจากทั้งหกสาธารณรัฐ ที่หลากหลายทางชาติพันธุ์ เพื่อสร้างสิ่งที่กลายมาเป็นความภาคภูมิใจของชาติ แต่เพียงหนึ่งทศวรรษหลังจากการถือกำเนิดรถถังที่เคยเป็นสัญลักษณ์แห่งความทะเยอทะยานร่วมกัน กลับเป็นมรดกที่น่าเศร้าเมื่อมันถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือในสงครามกลางเมืองที่ฉีกประเทศออกจากกัน และสำหรับผู้ที่สนใจในเรื่องราวของประวัติศาสตร์ด้านอาวุธและอาวุธยุทโธปกรณ์ สามารถติดตามเนื้อหาอื่นๆได้ที่ช่อง Thai Weapon Channel โดยเนื้อหาในตอนนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับประวัติศาสตร์ของรถถัง M แปดสิบสี่ ตั้งแต่จุดกำเนิดทางการเมืองที่ซับซ้อน การพัฒนาทางวิศวกรรมที่เต็มไปด้วยความท้าทาย การใช้งานในสนามรบที่โหดร้าย ไปจนถึงการวิวัฒนาการในยุคหลังการล่มสลายของยูโกสลาเวีย เพื่อทำความเข้าใจเรื่องราวของยานเกราะที่เป็นมากกว่าแค่รถถัง จุดเริ่มต้นแห่งการพึ่งพาตนเอง ในบริบททางภูมิรัฐศาสตร์ที่ซับซ้อนของยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ยูโกสลาเวียภายใต้การนำของประธานาธิบดีโยซิป บรอสติโต ดำรงสถานะเป็นประเทศสังคมนิยมที่ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด ซึ่งหมายความว่าต้องเผชิญกับแรงกดดันจากทั้งกลุ่มตะวันตกและกลุ่มตะวันออก การรักษาสถานะความเป็นกลางนี้จำเป็นต้องอาศัยศักยภาพทางทหารที่เข้มแข็ง และพึ่งพาตนเองได้ แต่การจัดหายุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยท่ามกลางความตึงเครียดของสงครามเย็นนั้นเป็นความท้าทายอย่างยิ่ง กองทัพที่หลากหลายและปัญหาการบำรุงรักษาในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ กองทัพประชาชนยูโกสลาเวียมีกองกำลังยานเกราะที่ประกอบด้วยยุทโธปกรณ์จากหลากหลายแหล่งที่มา ทั้งจากฝ่ายตะวันตกเช่นรถถังเชอร์แมนและ เอ็ม สี่สิบเจ็ด แพตตัน รวมถึงยานเกราะพิฆาตรถถัง เอ็ม สามสิบหก แจ็คสัน และ เอ็ม สิบแปด เฮลแคท และจากสหภาพโซเวียตเช่น ที สามสิบสี่ และ เอส ยู เจ็ดสิบหก ความหลากหลายนี้ก่อให้เกิดปัญหาด้านการส่งกำลังบำรุง การบำรุงรักษาที่ซับซ้อนและการขาดแคลนชิ้นส่วนอะไหล่ที่เข้ากันได้ ปัญหานี้รุนแรงถึงขนาดที่ภายในสิ้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ยุทโธปกรณ์จากตะวันตกถึงหนึ่งในห้าต้องถูกปลดประจำการก่อนเวลาอันควร ซึ่งเป็นปัจจัยผลักดันสำคัญที่ทำให้ยูโกสลาเวียตระหนักถึงความจำเป็นเร่งด่วนในการมีรถถังมาตรฐานที่ผลิตได้เองในประเทศ ความสัมพันธ์ที่ผันผวนกับสหภาพโซเวียต แม้จะเป็นรัฐสังคมนิยม แต่ความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดระหว่างตีโต้กับสตาลินในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ถึงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ได้ปิดกั้นการเข้าถึงเทคโนโลยีทางทหารใหม่ๆของโซเวียตอย่างสิ้นเชิง สถานการณ์เริ่มดีขึ้นหลังการเสียชีวิตของสตาลินเมื่อนิกิตาครุชชอฟขึ้นสู่อำนาจ และเริ่มฟื้นฟูความสัมพันธ์ทำให้ยูโกสลาเวียสามารถจัดหารถถัง ที ห้าสิบห้า จำนวนมากได้ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้ ร้อยหกสิบ ซึ่งกลายเป็นกำลังหลักของกองทัพในเวลาต่อมา การเจรจาเพื่อสิทธิในการผลิต ที เจ็ดสิบสอง เมื่อรถถัง ที เจ็ดสิบสอง ปรากฏตัวในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ มันได้สร้างความสนใจอย่างมากให้กับกองทัพยูโกสลาเวีย แต่การขอซื้อสิทธิในการผลิตกลับถูกปฏิเสธอย่างรวดเร็ว โดยโซเวียตให้เหตุผลว่ายูโกสลาเวียขาดศักยภาพทางอุตสาหกรรมที่จะผลิตรถถังที่ซับซ้อนเช่นนี้ แต่จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เมื่อประธานาธิบดีตีโต้เดินทางเยือนสหภาพโซเวียต และเจรจาโดยตรงกับเลโอนิด เบรจเนฟ จนสามารถโน้มน้าวให้โซเวียตยอมขายใบอนุญาตการผลิตได้ในที่สุด ข้อตกลงใบอนุญาตที่จำกัด ยูโกสลาเวียตกลงจ่ายเงิน สามสิบเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ เทียบเท่า หนึ่งร้อยหกสิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐในปัจจุบัน เพื่อแลกกับใบอนุญาตที่มีข้อจำกัดเข้มงวด คือมีอายุ สิบ ปี หรือจำกัดการผลิตไว้ที่ หนึ่งพัน คัน นอกจากนี้ข้อตกลงยังห้ามไม่ให้ยูโกสลาเวียทำการดัดแปลงส่งออก หรือร่วมผลิตรถถังกับประเทศอื่น โดยไม่ได้รับอนุญาตจากสหภาพโซเวียต แม้จะได้รับใบอนุญาตมาครอบครองแล้ว แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความท้าทายครั้งใหญ่ในการเปลี่ยนพิมพ์เขียวให้กลายเป็นรถถังที่ใช้งานได้จริง ซึ่งนำไปสู่การหลอมรวมความภาคภูมิใจของชาติในโครงการพัฒนาครั้งประวัติศาสตร์ การหลอมรวมความภาคภูมิใจของชาติ โครงการพัฒนารถถัง M แปดสิบสี่ ถือเป็นหนึ่งในโครงการทางอุตสาหกรรมที่ทะเยอทะยานและซับซ้อนที่สุดในประวัติศาสตร์ของยูโกสลาเวีย มันคือการระดมความร่วมมือจากบริษัท และโรงงานต่างๆกว่า สองร้อย แห่งทั่วประเทศ เพื่อสร้างรถถังหลักที่ทันสมัยเป็นของตนเอง ใบอนุญาตที่ยูโกสลาเวียได้รับมานั้นเป็นของรถถังรุ่นส่งออก ที เจ็ดสิบสอง เอ็ม ซึ่งด้อยกว่าของกองทัพโซเวียต เช่นเกราะบริเวณป้อมปืนที่ไม่มีวัสดุคอมโพสิต และระบบควบคุมการยิงที่เรียบง่ายสำหรับประเทศที่ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดอย่างยูโกสลาเวีย การพึ่งพารถถังรุ่น downgrade ถือเป็นความเปราะบางทางยุทธศาสตร์ที่ยอมรับไม่ได้ สิ่งนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของความภาคภูมิใจ แต่เป็นความจำเป็นด้านหลักการความมั่นคงแห่งชาติที่กระตุ้นให้ยูโกสลาเวียตัดสินใจดำเนินโครงการลับที่มีชื่อว่าคาเปล่า ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อพัฒนารถถังของตนเองให้มีประสิทธิภาพสูงกว่ารุ่นต้นแบบ วิศวกรยูโกสลาเวียต้องเผชิญกับอุปสรรคสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการขาดการสนับสนุนทางเทคนิคจากสหภาพโซเวียตตามเงื่อนไขในใบอนุญาต และความยากลำบากในการจัดหาวัสดุ และเครื่องมือที่จำเป็น อย่างไรก็ตามความช่วยเหลือที่ไม่คาดคิดมาจากเชโกสโลวาเกีย ซึ่งกำลังผลิต ที เจ็ดสิบสอง ภายใต้ใบอนุญาตเช่นกัน โดยได้มอบเอกสารทางเทคนิคและข้อมูลสำคัญจำนวนมากให้แก่ยูโกสลาเวีย ทำให้สามารถก้าวข้ามอุปสรรคที่เกิดจากการปกปิดข้อมูลของโซเวียตได้สำเร็จ กระบวนการผลิตสะท้อนถึงสโลแกนประจำชาติอย่างแท้จริง โดยมีโรงงานในโครเอเชียรับหน้าที่ประกอบขั้นสุดท้าย ในขณะที่ชิ้นส่วนและระบบย่อยต่างๆถูกผลิตขึ้น โดยบริษัทจากเซอร์เบีย บอสเนีย และเฮอร์เซโกวีนา ไปจนถึงสโลวีเนีย การประสานงานที่ซับซ้อนนี้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพทางอุตสาหกรรมของประเทศได้อย่างน่าทึ่ง รถต้นแบบคันแรกภายใต้รหัส ที เจ็ดสิบสอง เอ็ม เจ ได้รับการเปิดตัวในเดือนเมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ตามมาด้วยรถทดสอบอีก สิบ คันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ และเริ่มเข้าสู่สายการผลิตอย่างเป็นทางการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า พร้อมกับได้รับชื่อใหม่ว่า M แปดสิบสี่ ความสำเร็จในการเอาชนะอุปสรรคและผลิตรถถัง M แปดสิบสี่ ได้สร้างยานเกราะที่มีคุณลักษณะทางเทคนิคที่น่าสนใจ ซึ่งแตกต่างและเหนือกว่ารถถังต้นแบบในหลายมิติ คุณลักษณะทางเทคนิค M แปดสิบสี่ ไม่ใช่แค่การลอกเลียนแบบ ที เจ็ดสิบสอง แต่เป็นการยกระดับทางวิศวกรรมที่สำคัญ โดยเฉพาะในระบบที่สะท้อนถึงความสามารถของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของยูโกสลาเวีย นวัตกรรมเหล่านี้ทำให้ M แปดสิบสี่ มีความโดดเด่น และแตกต่างจากรถถังต้นแบบอย่างชัดเจน ระบบควบคุมการยิง จุดเด่นที่เหนือกว่า หัวใจสำคัญที่ทำให้ M แปดสิบสี่ เหนือกว่า ที เจ็ดสิบสอง เอ็ม คือระบบควบคุมการยิงที่พัฒนาขึ้นเองภายในประเทศประกอบด้วย กล้องเล็งของพลยิง เป็นกล้องเล็งแบบผสมที่รวมเครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์ และช่องมองกลางคืน มีกำลังขยายคูณ สาม และคูณ เจ็ด สำหรับช่องกลางวัน และคูณ แปดจุดห้า สำหรับช่องกลางคืน เซ็นเซอร์ตรวจวัดสภาพอากาศ ติดตั้งบริเวณด้านหน้าของป้อมปืน เพื่อวัดความเร็วลม อุณหภูมิ และความกดอากาศ คอมพิวเตอร์คำนวณการยิง ประมวลผลข้อมูลทั้งหมดรวมถึงความเร็วของรถถังและเป้าหมาย เพื่อคำนวณการเล็งล่วงหน้าโดยอัตโนมัติ ระบบเหล่านี้ส่งผลให้ M แปดสิบสี่ มีความแม่นยำในการยิงสูงมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทำการยิงในขณะเคลื่อนที่ ซึ่งเป็นความสามารถที่ ที เจ็ดสิบสอง เอ็ม ไม่มี เกราะและการป้องกัน เกราะคอมโพสิต เกราะด้านหน้าส่วนบนใน M แปดสิบสี่ รุ่นแรก เป็นแบบคอมโพสิตประกอบด้วยแผ่นเหล็กกล้ารีดเป็นเนื้อเดียวหนา แปดสิบ มิลลิเมตร ตามด้วยพลาสติกเสริมใยแก้วหนา หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร และปิดท้ายด้วยแผ่นเหล็กหนา ยี่สิบ มิลลิเมตร ส่วนป้อมปืนยังคงเป็นเหล็กหล่อธรรมดา การปรับปรุงในรุ่น M แปดสิบสี่ เอ มีการเสริมเกราะป้อมปืนให้แข็งแกร่งขึ้น โดยการเติมช่องว่างภายใน ซึ่งมีความหนา หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ด้วยทรายควอตซ์ที่ผสมกับสารยึดเกาะ ซึ่งช่วยเพิ่มการป้องกันกระสุนพลังงานเคมีได้ดียิ่งขึ้น ระบบป้องกันอื่นๆ ติดตั้งระบบสร้างม่านควันสองแบบคือจากท่อยิงระเบิดควันจำนวน สิบสอง ท่อ และจากการฉีดเชื้อเพลิงเข้าท่อไอเสีย และมีระบบดับเพลิงอัตโนมัติ อำนาจการยิงและอาวุธ อาวุธหลัก ปืนใหญ่ลำกล้องเรียบ สอง เอ สี่สิบหก ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร พร้อมระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติที่บรรจุกระสุนพร้อมยิง ยี่สิบสอง นัดในรางหมุนใต้ป้อมปืน สามารถยิงกระสุนได้สามประเภทหลัก คือกระสุนเจาะเกราะสลัดครอบทิ้งเอง กระสุนต่อสู้รถถังแรงระเบิดสูง และกระสุนระเบิดสังหาร อาวุธรอง ปืนกลร่วมแกน พี เค ที ขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และปืนกลต่อสู้อากาศยานขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ที่ผู้บัญชาการรถต้องออกมาเพื่อทำการยิง ความคล่องตัวและเครื่องยนต์ เครื่องยนต์รุ่นแรกใช้เครื่องยนต์ดีเซลกำลัง เจ็ดร้อยแปดสิบ แรงม้า ต่อมาในรุ่น M แปดสิบสี่ เอ ได้รับการอัปเกรดเป็นเครื่องยนต์ วี สี่สิบหก ที เค ที่ให้กำลังสูงถึง หนึ่งพัน แรงม้า ทำให้อัตราส่วนแรงม้าต่อน้ำหนักดีขึ้นถึง ยี่สิบสี่ แรงม้าต่อตัน สมรรถนะมีความเร็วสูงสุด หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีระยะปฏิบัติการไกลถึง เจ็ดร้อย กิโลเมตรบนถนน ข้อเสียสำคัญ เช่นเดียวกับรถถังตระกูล ที เจ็ดสิบสอง ทั้งหมด M แปดสิบสี่ มีความเร็วเพียง สี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขณะถอยหลัง ซึ่งเป็นข้อด้อยร้ายแรงในสนามรบ ทำให้การถอนตัวออกจากพื้นที่อันตรายทำได้ลำบาก คุณลักษณะทางเทคนิคที่น่าประทับใจเหล่านี้กำลังจะถูกทดสอบอย่างหนักหน่วงในสนามรบจริง ซึ่งจะเปิดเผยทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนที่ซ่อนอยู่ของมัน M แปดสิบสี่ ในสมรภูมิต่างๆ ประวัติศาสตร์การรบของ M แปดสิบสี่ นั้นมีความหลากหลายและซับซ้อน ตั้งแต่การเผชิญหน้าในสงครามอ่าวกลางทะเลทราย ไปจนถึงสงครามกลางเมืองที่นองเลือดในบ้านเกิดของมันเอง ประสิทธิภาพของรถถัง ถูกทดสอบในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ซึ่งเผยให้เห็นทั้งความสำเร็จและข้อจำกัดของมัน การพิสูจน์ตัวเองในทะเลทราย รถถัง M แปดสิบสี่ เอ บี ที่ยูโกสลาเวียส่งออกให้กับคูเวต ได้มีส่วนร่วมในปฏิบัติการพายุทะเลทราย โดยแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมในสภาพแวดล้อมแบบทะเลทราย รุ่นส่งออกนี้มีความแตกต่างจากรุ่นมาตรฐานหลายประการ เช่นสีพรางสำหรับทะเลทราย ตำแหน่งท่อยิงระเบิดควันที่แตกต่างกัน ระบบวิทยุและตัวอักษรภาษาอาหรับ อย่างไรก็ตามความท้าทายที่สำคัญที่สุดคือความกังวลเรื่องการยิงพวกเดียวกัน เนื่องจากรูปลักษณ์ภายนอกที่คล้ายคลึงกับรถถัง ที เจ็ดสิบสอง ของอิรักอย่างมาก สงครามยูโกสลาเวีย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า โศกนาฏกรรมของชาติในสงครามที่ฉีกประเทศออกจากกัน M แปดสิบสี่ ถูกใช้งานโดยทุกฝ่ายในความขัดแย้ง และกลายเป็นภาพสะท้อนโศกนาฏกรรมของประเทศอย่างแท้จริง บทเรียนจากวูโกวาในยุทธการที่วูโกวากองทัพประชาชนยูโกสลาเวียสูญเสียรถถัง M แปดสิบสี่ จำนวนมาก สาเหตุหลักมาจากการใช้รถถังผิดหลักนิยม โดยขาดการสนับสนุนจากทหารราบ ทำให้รถถังกลายเป็นเป้านิ่งสำหรับทหารโครเอเชียที่ซุ่มโจมตีด้วยอาวุธต่อสู้รถถัง ตัวอย่างที่ชัดเจนคือการสูญเสียยานเกราะ เก้า คัน ซึ่งรวมถึงรถถัง M แปดสิบสี่ จำนวน สี่ คัน จุดอ่อนที่ถูกเปิดเผย สงครามครั้งนี้เผยให้เห็นจุดอ่อนหลายประการ ความเสี่ยงของผู้บัญชาการ การที่ผู้บัญชาการต้องออกมาเพื่อยิงปืนกลต่อสู้อากาศยานเป็นอันตรายอย่างยิ่ง ข้อจำกัดของมุมปืน มุมกดและมุมเงยของปืนใหญ่มีจำกัด ทำให้ใช้งานได้ไม่ดีในพื้นที่ภูเขาและในเมือง ความเสี่ยงจากการระเบิด การจัดเก็บกระสุนในห้องโดยสาร ทำให้มีความเสี่ยงสูงที่กระสุนจะระเบิดอย่างรุนแรงเมื่อถูกยิงเข้าด้านข้างตัวถัง จุดแข็งที่ได้รับการพิสูจน์ แม้จะมีจุดอ่อนแต่เกราะด้านหน้าของ M แปดสิบสี่ ก็ไม่เคยถูกยิงทะลุเลยตลอดสงคราม ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของการออกแบบ สงครามโคโซโว หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ยุทธวิธีการซ่อนพราง ในช่วงที่นาโต้ทิ้งระเบิดยูโกสลาเวีย กองทัพได้เก็บรถถัง M แปดสิบสี่ ส่วนใหญ่ไว้เป็นกำลังสำรองเพื่อรับมือการบุกภาคพื้นดินที่คาดว่าจะเกิดขึ้น ทำให้กองพลยานเกราะที่ สองห้าสอง ได้รับฉายาว่ากองพลยานเกราะล่องหน จากความสำเร็จในการซ่อนพรางยานเกราะจากปฏิบัติการทางอากาศของนาโต้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้วิธีการต่างๆ เช่นการสร้างที่มั่นปลอมและใช้เป้าลวง ผลลัพธ์จากการซ่อนพรางนี้ทำให้กองทัพยูโกสลาเวียสูญเสีย M แปดสิบสี่ ไปเพียง เก้า คัน ตลอด เจ็ดสิบแปด วันของการทิ้งระเบิด เมื่อสงครามสิ้นสุดลงและยูโกสลาเวียล่มสลาย มรดกของ M แปดสิบสี่ ก็แตกออกเป็นเสี่ยงๆนำไปสู่เส้นทางการพัฒนาที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงในรัฐเกิดใหม่ M แปดสิบสี่ ในยุคหลังยูโกสลาเวีย การล่มสลายของยูโกสลาเวียได้ทำลายห่วงโซ่การผลิตดั้งเดิมของ M แปดสิบสี่ อย่างสิ้นเชิง แต่ในขณะเดียวกัน ก็ได้เปิดศักราชใหม่ของการแข่งขันทางเทคโนโลยีระหว่างสองรัฐหลักที่สืบทอดมรดกนี้ คือโครเอเชียและเซอร์เบีย ซึ่งต่างฝ่ายต่างพยายามพัฒนา M แปดสิบสี่ ของตนให้ทันสมัย เพื่อรับมือกับภัยคุกคามในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เส้นทางการพัฒนาของทั้งสองประเทศ สะท้อนให้เห็นถึงมรดกทางอุตสาหกรรมที่ได้รับมา โครเอเชียซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงงานประกอบขั้นสุดท้าย ได้มุ่งเน้นไปที่การใช้ประโยชน์จากศักยภาพนั้นในการบูรณาการระบบใหม่ๆ เช่นระบบควบคุมการยิงและเกราะ ในขณะที่เซอร์เบียซึ่งสืบทอดสถาบันวิจัยและการออกแบบหลัก ได้ดำเนินโครงการวิวัฒนาการตัวรถอย่างเป็นขั้นตอน เส้นทางการพัฒนาของโครเอเชีย M แปดสิบสี่ เอ ซี Sniper เป็นการปรับปรุงครั้งแรกหลังสงคราม โดยเน้นไปที่การอัปเกรดระบบควบคุมการยิงเป็นโอเมก้า แปดสิบสี่ ที่พัฒนาร่วมกับสโลวีเนีย ซึ่งมีความแม่นยำสูงขึ้น M แปดสิบสี่ ดี โครงการที่ทะเยอทะยานกว่า โดยมีการติดตั้งเกราะปฏิกิริยาแรงระเบิดจากอิสราเอล ป้อมปืนควบคุมระยะไกลจากบริษัทราฟาเอลของอิสราเอล และระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติที่เร็วขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีการพิจารณาติดตั้งปืนใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร มาตรฐานนาโต เส้นทางการพัฒนาของเซอร์เบีย เซอร์เบียเริ่มโครงการปรับปรุงที่ครอบคลุมและต่อเนื่อง เพื่อยกระดับ M แปดสิบสี่ ของตนเอง ให้มีความสามารถทัดเทียมกับรถถังสมัยใหม่ M แปดสิบสี่ เอ เอส เป็นความพยายามในช่วงแรก มีความคล้ายคลึงกับ ที เก้าสิบ ของรัสเซีย โดยใช้เกราะคอนแทค ห้า และระบบป้องกัน Soft Kill แต่ไม่ประสบความสำเร็จในเชิงพาณิชย์และผลิตออกมาเพียงไม่กี่คัน M แปดสิบสี่ เอ เอส หนึ่ง เป็นการปรับปรุงครั้งสำคัญที่เน้นการอยู่รอดในสนามรบ โดยติดตั้งเกราะปฏิกิริยา เอ็ม สิบเก้า ที่พัฒนาขึ้นเองในประเทศ ซึ่งได้รับการประเมินว่ามีประสิทธิภาพเหนือกว่า Contact ห้า นอกจากนี้ยังมีการติดตั้ง อาร์ ดับเบิลยู เอส และระบบเซ็นเซอร์ใหม่ๆ M แปดสิบสี่ เอ เอส สอง ถือเป็นรุ่นมาตรฐานที่ทันสมัย โดยมีการปรับปรุงระบบควบคุมการยิง เพิ่มกล้องตรวจการแบบพาโนรามาสำหรับผู้บัญชาการ ระบบป้องกัน Soft Kill และ อาร์ ดับเบิลยู เอส ที่มีเสถียรภาพมากขึ้น มีความสามารถในการยิงกระสุนเจาะเกราะแบบครีบคลุมตัวที่เจาะเกราะได้ ห้าร้อย มิลลิเมตร ที่ระยะ สอง กิโลเมตร และมีความสามารถยิงขีปนาวุธนำวิถีรีเฟล็ก M แปดสิบสี่ เอ เอส สาม เป็นการก้าวกระโดดครั้งสำคัญที่สุด โดยมีการติดตั้งระบบป้องกันเชิงรุกแบบ Hard Kill มีรายงานว่าเป็นระบบ Iron Fist ของอิสราเอล ซึ่งสามารถยิงสกัดกั้นขีปนาวุธต่อสู้รถถัง และโดรนได้ก่อนที่จะกระทบตัวรถ นับเป็นการยกระดับการป้องกันให้ทัดเทียมกับรถถังชั้นนำของโลก ปัจจุบัน M แปดสิบสี่ ยังคงประจำการอยู่ในกองทัพของเซอร์เบีย โครเอเชีย คูเวต สโลวีเนีย บอสเนีย และเฮอร์เซโกวีนา แม้จะแยกกันพัฒนา แต่ความพยายามอย่างต่อเนื่องในการปรับปรุง M แปดสิบสี่ ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความยอดเยี่ยมของโครงสร้างพื้นฐานดั้งเดิม และความสามารถในการปรับตัวของมัน เป็นมากกว่าแค่รถถัง เรื่องราวของ M แปดสิบสี่ คือการเดินทางที่น่าทึ่ง จากจุดเริ่มต้นที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความร่วมมือ และความสำเร็จทางอุตสาหกรรมของชาติยูโกสลาเวีย สู่การเป็นอาวุธที่ใช้ในสงครามกลางเมืองที่ทำลายชาติของตนเอง และท้ายที่สุดคือการกลายเป็นมรดกทางเทคโนโลยีที่ยังคงได้รับการพัฒนา และใช้งานโดยรัฐที่สืบทอดต่อมาจนถึงปัจจุบัน เรื่องราวของ M แปดสิบสี่ จึงไม่ใช่แค่ประวัติศาสตร์ของยานเกราะ แต่ยังเป็นภาพสะท้อนของประวัติศาสตร์การเมืองที่ซับซ้อน และโศกนาฏกรรมของภูมิภาคบอลข่านในช่วงปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ ในปัจจุบัน แม้จะมีการออกแบบมานานหลายทศวรรษ แต่ด้วยโครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่ง ความสามารถในการยิงที่แม่นยำ และศักยภาพในการปรับปรุงให้ทันสมัยอย่างต่อเนื่อง ทำให้อสูรร้ายแห่งบอลข่านตนนี้ ยังคงเป็นกำลังสำคัญในสนามรบยุคใหม่ และเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความสามารถทางวิศวกรรมของประเทศที่ไม่มีอยู่อีกต่อไปแล้วอย่างแท้จริง